นี่นะครับสับปะรดสี หรือว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าบอมมาเลีย บอมมาเลียน นะครับ เนี่ยสีประมาณนี้นะครับเขาจะชอบแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ นี่ตัวนี้นะครับไว้กลางแดดได้นะครับ นี่นะครับเขาจะทนแดด บางสายพันธุ์เนี่ยวางไว้ โดนแดดไม่ได้เลยนะครับ มันจะเฉา แดดประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดนแดดได้บ้างครับ ถ้าเขาจะโดนแดดสีเขาจะเริ่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสีเขาจะออกมาเยอะแบบนี้นะครับ ประเภทที่ขึ้นอยู่ตามต้นไม้ ก็จะมีนะครับอันนี้แดดครึ่งหนึ่งเดี๋ยวพามาดูที่มันไม่โดนแดดก็จะสีเขียวประมาณนี้นะครับ เขียวๆ อันนี้ออกจะเขียวเหลือง โดนแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ส่วนนี้ก็จะอยู่ก้ำกึ่ง ในร่ม รำไรนะครับ ถ้าอยู่แดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ได้เพราะใบเขาจะเฉา จะเหี่ยวนะครับ นี่ ต้องอยู่ในร่มเหมือนกันนะครับโดนแดดแสงรำไรรำไรเนี่ยสบายเลย ก็จะสวยประมาณนี้นะครับ อันนี้ต้นพันธุ์นะครับ ต้นพันธุ์ต้นแม่เนี่ยประมาณสองปีแล้วเนาะเขาจะให้หน่อมาเรื่อยๆนะครับ โดยที่ต้นเขาจะไม่ตาย เนี่ยจะให้หน่อมาเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศ ดูนะครับ เข้ามา บรรยากาศก็จะร่มรื่นประมาณนี้ ถ้าอยู่ในร่มเนี่ยสังเกตดูว่า แสงเนี่ยแสงจะส่องไม่ถึงมันจะสีเขียวไปหมดเลยนะ เออสับปะรดสีนะสีเขียวทั้งหมดเลย ปกติตัวนี้จะเป็นออกสี สีแดงทั้งอันเลยนะครับถ้าอยู่ข้างนอกอะฟอร์มเขาจะสีแดง สดนะครับ คล้ายๆกับ อันนี้ก็จะอยู่ตาม ขอนไม้นะครับ เป็นไม้ผุเขาก็จะอยู่ได้นะครับ โดยใช้รากเนี่ยยึดเกาะ นี่นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น รากของ ม่านบาหลีนะครับม่านบาหลี เดี๋ยวจะมาดูใบของเขานะครับปลูกไว้ประมาณสองปีแล้ว โดยที่ทำ โรงเรือนให้เขานะครับแล้วก็ มีโครงให้เขายึดเกาะ ต้องเป็นโครงที่แข็งแรงนิดนึงนะ นี่นะครับ อยู่บนนี้แล้วก็เราจะใช้ประโยชน์จาก ความร่มรื่นของเขา ลงมาก็จะเป็นเก็บรากอย่างนี้นะครับถ้าไม่เก็บรากอย่างนี้เนี่ย รากเขาเนี่ยก็จะติดกันแล้วเราก็เวลาเราจะเดินเข้าไปเนี่ยก็จะลำบากนิดนึง นี่เขา ใช้มัดอย่างนี้นะครับเขาจะไม่ตายนะนี่รากของเขาเดี๋ยวจะค่อยๆยาวลงไปเรื่อยๆถึงพื้นนะครับ เนี่ย เนี่ย ใครสนใจนะครับ ทักมาได้นะ นะครับ เป็นไม้ประดับไม้ให้ความร่มรื่น อีกอย่างหนึ่งช่วยฟอกอากาศให้เราด้วยนะครับ สดชื่นมาก สดชื่นมาก นี่นะครับ